โอเคครับผมก็สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้ว HGM วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับ ก็ตอนนี้ร้อนในผมรู้สึกเริ่มจะเพลาๆลงแล้ว แต่ก็ยังเป็นอยู่นะ อาจจะพูดลำบากในคลิปนี้ นิดนึงก็ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยนะสัปดาห์เวนนี้นะเวนจี้หัวที่ผมรอคอยเนี่ยมันยังไม่มานะครับก็คือ Arc Shield นั่นเอง ตอนนี้ก็คือจะเป็นของทางด้านอีเวนต์หมวกไทเทเนียมโจมตีครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ คือมันเป็นหมวกไทเทเนียมที่มันสามารถ ถลุงโล่แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทอยได้1ครั้งต่อ turn นะ เป็นหมวกอะไรครับที่มันทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ ไปดูของทางด้านความสามารถกันเลยดีกว่า ความสามารถของทางด้านหมวกนี้นะครับ ก็จะเป็นควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 53 เปอร์เท่าไทเทเลยนะครับ จะบวก 10 เปอร์หลัง turn ที่ 2 แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นโอกาส 85% ป้องกันครับ skill บังคับย้ายอันนี้เหมือนไทเทเป๊ะจาก 80 นะครับ อัปเกรดมาเป็น 85 ผมว่ามันก็หลุดเหมือนเดิมนะ 85 เนี่ยยังไม่คุ้มค่าต่อการรออะไร 90 95 ผมว่ามันยังหลุดเหมือนเดิม โอเคครับ อีก skill หนึ่งครับ คือไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาของในหมวกนี้จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส 35% ทำลายเต๋า2 turn เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ2 turn ไอ้เหี้ยคือเราจะทอยเต๋าได้แค่ลูกเดียว2 turn ก็ถ้าเป็นสายวิกเนี่ยแม่งจะจบไม่ได้นอนครับภายใน2 turn นั้น แล้วก็ถ้าเป็นสายลบเนี่ยจะฆ่าของทางด้าน เราเนี่ยได้ โอกาสฆ่าได้ประมาณผมคิดว่า skill หนึ่งอ่ะได้แค่ skill เดียวอ่ะเพราะมันทอยได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn ครับ มันเป็นอะไรที่มันโหดมากนะ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอาอยู่ที่ 35 เปอร์ถามว่าน้อยไหมในปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่หวังผลละกันนะครับ เอาไว้แบบว่า มันเป็นแบบ option เสริมแบบที่ เล่นไงนะมันเป็นไทเทเวอร์ชันอัปเกรดอะครับเพื่อนๆปกติเพื่อนๆก็ใส่ไทเทไปเล่นอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันมีของทางด้านทำลายลูกเต๋าเพิ่มมา 35 เปอร์นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skill มันเสริมเข้ามาแล้วกันเนาะ ก็ฝ่ายตรงข้ามนะจะสามารถทอยเต๋าได้1ลูกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จำนวน turn จะลดลงเมื่อฝ่ายตรงข้ามจบ turn เองนะครับ effect double จะไม่แสดงผลด้วยนะครับเพื่อนๆคือแบบแม่งทอยได้แค่ลูกเดียวอะโคตรเหี้ยเลยนะครับ แล้วต่อมาครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูอีเวนต์ ของท่าน login นะครับ แล้วก็การเล่นกันวันจันทร์วันพุธนะครับโกยเพชรเหมือนเดิมด่านแผนที่ผีสิงนะครับ ก็ <laughs> ด่านแบบตาบอดนะ แล้วก็จะเป็นการ login นะครับ จะได้ของตามนี้เลย ช่วงเวลาเนี่ย บ่าย2ถึง4โมงเย็นอ่ะจะได้แว่นตาสุดเท่ครับ อย่าลืมมา login นะ แล้วก็ช่วง6โมงถึง2ทุ่มนะครับ จะเป็นห่วงยางฟลามิงโก และช่วง4ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยจะได้เป็นของทางด้านทะเล A นะครับ ก็จะเป็น GA จะนำมาแลกของนี้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแล้วกันเนาะ โอเค โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะนะครับอีเวนต์การ์ดลางอยู่นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นจี้ใหม่จี้เดียวนะครับไม่มีจี้มาเลยหลังด้วยคือผมบอกเลยว่าเว้นหน้าเนี่ยต้องเป็นตัวละครใหม่แน่นอนครับถ้ามันเป็นเว้นจี้มาอย่างนี้นะใครที่เก็บรอตัวละครผมว่ามันก็ดีนะใครที่ทำเว้นหมดเนี่ยผมว่ามันก็ โอเคอ่ะ คือ35ถ้ารอเวอร์ชัน dark ผมว่าเวอร์ชัน dark น่าจะประมาณ45-50นะครับ แต่เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยผมว่าทำมาเล่นก่อนก็ได้นะอันนี้คือ1ใครไม่มีหมวกไทเทเนียมนะอันนี้ผมแนะนำเลยคือต้องทำนะ หรือว่าถ้าใครมีอยู่แล้วอันนี้พูดถึงถ้าใครมีอยู่แล้วใช่ไหมข้ามก็ได้หรือว่าถ้าอยากได้หมวกไทเทที่แบบว่ามันมีติด CC ใช่ไหมก็จัดได้ครับเพราะว่า 35% เนี่ย มันก็แสดงผลได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีอย่างเช่นเราเล่นโอลิมปิกใช่ไหมสายโอลิมปิกดึงฝ่ายตรงข้ามมาปุ๊บ แล้วทีเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามมาตกปุ๊บ มัน 35% ออกเนี่ย ก็จะทำลายเต๋าทันทีหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทอยเต๋ามาแบบว่าตกเองนะมันก็จะมีโอกาสทำลายเต๋าทันทีเหมือนกันนะ ก็เป็นข้อดีของท่านหมวกอันนี้นะครับ35 เปอร์เนาะ ก็อันนี้จะเป็นสะสมครบ1อันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันบ้างใช้ A บวกนะครับชิ้นส่วนหมวก A บวก2อันแล้วก็เป็นชิ้นส่วนเหล็กนะครับ A 3อันเพื่อนำมาแลกแบตเตอรี่ S 1อันเก็บสะสม S นะครับครบ1อันน่ะจะนำมาแลกของทางด้าน แสงกับกล่องสุ่มจี้ได้แลกแล้ววัตถุดิบจะหายนะครับเพื่อนๆแลกแล้ววัตถุดิบจะหายแล้วก็ถ้าเป็น5อันจะได้หมวกไทเทเนียมโจมตีไม่นี่นะครับผมน่าจะข้ามนะครับถึงผมมีเพชรประมาณหลักสัก 4-5 พันผมก็ไม่ทำเพราะว่ามันใช้5อันแล้วมันแบบเยอะมากถ้าผมไม่ปิดขึ้นมานี่คือซวยนะ แล้วก็เป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยน skin นะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์พิเศษนี่เก็บสะสม A นะครับนำมาแลกพวกนี้ได้เฮ้ยเปิดได้ไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะเนี่ย อันนี้ครับเป็นอีเวนท์ที่ผมบอกว่าการ login นะก็จะได้แว่นใช่ไหมแว่นเนี่ยจะมานำมาแลกของท่านเพชร30เพชรได้นะครับแล้วก็ฟลามิงโก้จะนำมาแลกเป็น S บวก G ได้ แล้วก็จะเป็นทะเลนะครับจะนำมาแลกเป็นลูกอมได้แต่ผมแนะนำให้เป็นแลกของท่านลูกบาศก์แพนกวินดีกว่านะเพราะว่ามันสุ่ม 1,000 ถึง 500 เพชรนั่นเองนะครับก็จะเป็นปัจจัยหลักที่เราจะได้ทำเว้นแบบเยอะๆนั่นเองเนาะ กิจกรรมการเล่นนะครับตามนี้เลย Tourism Line Triple นะครับแจกกล่องนะฮะแล้วก็การเล่นครบทุก5ครั้งจะได้ลูกบาศก์เพชรนะ มาดูลูกบาศก์ครอบครัวกันบ้างครับ โอ้โหได้จี้คือผมบอกเลยว่าถ้าได้จี้มาเนี่ยโคตรกากเลยนะครับเปลี่ยนจี้เป็นทองหรือลูกอมดาวเป็นเพชรเนี่ยผมว่ามัน ยังรู้สึกมีค่ามากกว่าจี้อ่ะ มันเป็นจี้เวอร์ชันทดลองครับเพื่อนๆมันไม่ได้ใช้แน่นอนนะเชื่อผม ขนาดจี้แบบ ถ้ามันมาในอีเวนต์ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนจะยังใช้หรือเปล่านะ อ่ะ เว้นนะครับ rate การสุ่มนะไปดู rate การสุ่มกันบ้าง อัตราการสุ่มไอเทมนะครับก็ A นะจะอยู่ที่ 2.9 ครับ A บวกจะอยู่ที่ 1.250 ครับส่วน S จะอยู่ที่ 0.001 เหมือนเดิมนะครับก็ rate เท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ถามว่าเวนนี้ยากไหมผมก็ตอบได้เลยว่า rate มันแบบ ค่อนข้าง อยู่ระดับปกตินะเพราะเวนที่สมัยเนี่ยมันอยู่ที่ 1.250 ใช่ไหม และที่สำคัญนะอันที่ผมบอกว่ายากก็คือถ้าเราปิดอ่ะเราไม่มีทางแก้ทางที่จะไปแลกหมวกไทเทเนียมเวอร์ชันแบบธรรมดาหรือว่าหมวกอื่นได้ครับก็คือ มันมีแค่หมวกแบบโจมตีอันเดียวอ่ะ ถ้าเราแบบว่าไม่ปิดมาเนี่ยสมมุติได้4อันใช่ไหมหรือว่าได้3อันเนี่ยก็ทำไปแลกแค่กล่องจี้หรือว่าแสงรีเท่านั้นนะครับ นึกสภาพถ้าเราเปิดมาได้หมวกกากาอีกรีมาได้แสงกากาอีกก็เหมือนเราอารมณ์แบบว่า เอาเพชรไปทิ้งฟรีครับถ้าแบบบางคนปิดมาประมาณสัก 7-8 พันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ เพชร 7-8 พันหายนะ ถ้าเพชรไม่ถึงผมว่าแนะนำให้ข้ามดีกว่าเพราะว่าเว้นไปเนี่ยมันต้องแบบเพชรถึงจริงๆนะครับถามว่าเป็นจี้ที่ดีไหมเป็นจี้ที่โหดเลยครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะถ้าเป็นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ก็แบบ มันยังแบบมีจี้ที่โหดกว่านี้ไงแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ย เป็นจี้ที่โคตรเก่งเลยครับเพราะว่าการที่เราไปตกเมืองเขาหรือว่าเราแบบเล่นสายล้มที่เอาฝ่ายตรงข้ามมาเมืองเราเนี่ยนะครับ มันก็จะทำลายคุมเต๋าใช่ไหม ไม่ใช่ทำลายคุมเต๋าทำลายลูกเต๋าเนี่ย ก็คือไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาตกเองหรือว่าเราแบบ ใช้กรณีอย่างเช่นเรียกหรือว่าดัดยานดูดอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำลายเต๋าจะเรียกเป็นทำลายคุมเต๋าตลอดเลย โอเคนะครับสำหรับเวนนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบกับอีเวนต์นี้แล้วกันนะครับใครที่ทำก็ขอให้ปิดนะส่วนตัวผมก็ ข้ามยาวๆเดี๋ยวหา A แบบว่ามาลุ้นจี้เครื่องรางแบบขำๆมาเล่นดีกว่าเผื่อได้ หมีไอ้หมีนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวข้ามไปรออัปเดต15 ปีเลยดีกว่า 15 ปี8 ปีนะครับวัน จะมาวันไหนก็นั่นแหละอมดาวก็ผมคิดว่าภายในเดือนนี้แหละนะครับจะมาอาทิตย์ไหนก็รอดูเหมือนกันอ่ะเอาละครับบ๊ายบายขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะสรุปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ